ปูปาน ปูปานไม่ไหน ลงมาอู้กันประเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้อย่างเนี่ยป้า แจ้งมาแจ้งมาเดินงานสันเล่าอย่างนี้
เฮ้ยก็ลูกตัว ปาลูกป้อนไปแอวอะพากันไปไหนลงมาเลยนะลงมาอู้กันเลยป้าอ่านนะ ป้าจะแจ้งตำรวจยับเนอะ
มีอย่างก็ค่อยอู้กันได้หรอป้า
บากก้อยป้าบากก้อยจนกว่าจะเอาลูกตัวเข้าคอกลูกป้าอยู่ดีๆอ่ะมาจวนลูกป้าไปแอวอ่ะโอ้ยบดีแตะบดีว่ายังมาสอนลูกพ่อง
โหป้าโอ้ดีๆเนอะมาว่าผมเลี้ยงลูกผมบดีได้อย่างไร อ่ะลูกป้าเหรอป้ายังมาเลี้ยงดีๆคือมาตัวลูกผมหยัง
กระทั่งลูกตัวบามาจวนลูกป้าลูกป้าจะไปจะไหนไม่ได้ก็ไกลไกลนะเข้าบ้านมาจวนลูกป้าไปอ่ะ
โหป้า มาด่ากันขำบ้านเนี่ยผมใหม่ป้าได้นะป้าเนอะ
ใหม่เลยใหม่เลยเจ้าจะได้ป้าก็ไปยอม แม่หลวง ป้าถึงจะต้องเอาเรื่องถึงที่สุดเลยเนอะ กูเท่าเนี่ยเลี้ยงลูกมาดีป้าไอ้แจมลูกป้าไปเสียผู้เสียคนน่ะ แล้วจะเอี้ยยังว่าลูกตัวเก่าดีอยู่กะ
โหแล้วมาว่าอย่างกันอย่างนี้เนี่ย
เออเออเออเดี๋ยวปอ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  อู้กันดีๆก่อยๆอู้กันยังได้กับคนบ้านเดียวกัน
บ่ยอมเนอะจะได้ป้าก็ตึงบ่ยอมไม่หลวง ลูกป้าเป็นคนดีจะตายบ่เคยออกบ้านไปไหนสักเตือ มีแต่บักไก่น่ะมาจวนออกไปแอวติ๊กๆอ่ะ ป่อมันอย่างใดอ่ะลูกมันก็ยังอ่านน่ะ
โหอีป้านี่
โอ้ นี่ เราอ่อนสองคนนั้นหายไปไหนเนี่ยห้องเขามาถามว่าหู้เรื่อง
ไกด์มันมาอยู่บ้านแม่หลวง
กับมันจวนไอ้แจมไปแอวตั้งแต่คืนน่ะเต้าบ่เดียวมันยังแบบปีกมาเตือพอมันยะเหรอ มันน่าเอาตำรวจมายับก็ไม่หลวง
โห มันแบบปิ๊กบ้านทั้งสองคนเลยกะ
อีป้อ มาเจ้ามาจี้มาอย่างบ้านไม่หลวงนะฮะ
เฮ้ย มานี่เลยไอ้ตัวดีเข้ามานี่เลยเอาไอ้แจมลูกป้าไปไว้ที่ไหน ฮะ นิสัยบดีนะเฮาเนี่ย เอาไอ้แจมไปไว้ที่ไหน ป้าน่ะบอกไอ้แจมหลายเตื้อละบดีมาคบคนจะอี้ เฮ้ยดีว่าไอ้แจมมันเป็นคนที่เอ็นดูคนเลยยอมคบเลยเป็นจะอี้ไม่เหียน่ะเฮ้ย
อันอย่างก็ป้า เจมยังมาปิกมาเตะกะ
ตัวจะไปมาอู้ ก็ตัวป้ามันไปอ่ะตัวจะมาหูได้ไหน
ป้า ใจเย็นๆไก่มันอู้ก่อน
เออฟังไกด์มันก่อนกะ อีป้านี่ก็ได้
ป้าไก่แยกกับเจมตั้งแต่คืนแล้วนะละไก่อ่ะก็จวนเจมปีกแล้วเจมไม่ยอมปีกอ่ะไก่บอกว่าไก่อ่ะตอนลูกเจ้ามาตาหันเข้าให้แม่กู้วันเจมก็ไม่ยอมปีกมันยังไล่ไก่ปีกก่อนน่ะรับประเดี๋ยวเนี่ยเจมยอมปีกมาแต่กะ
ตัวจะไปมาอู้ ไอ้แจมลูกป้าเป็นคนดีจะตายบะปากบะจ๋าเรียบร้อย โอ้ย อุเท่า สอนลูกตัวพ่องเด้อจะไปมาแปลงกรรมสลูกป้าจะยี่นะ
โอ้จะได้นี่ป้าเนี่ย
ป้าแกไม่ได้แปลงกรรมนะป้าบ่เชื่อมันก่อ อ๋อ นี่ ถ้าบ่เชื่อ ป้าพอนี่ อ่ะอ่ะไม่หลวงพ่อ พ่อป้ากันพ่อเลย
ป้าฮะโอ้ ป้าซอย เนี่ยกะไอ้แจมเรียบร้อย พ่อเหรอ ใส่ชุดอย่างนะเต้นหน้าเวทีเนี่ยใส่เตี้ยวขาสั้นอย่างได้สั้นบัดเตื้อ โอ้ใครฮะป้าซอยแปลงกำเก่งเนี่ยไอ้แจมว่าไกลหาป้าซอย
ไหนป้ารู้ละ
เนี่ย ดู
ไอ้แจม
มานี่ ป้า มาถ้าไปหน้าโตดไผ่อะแม่หลวงจะเล่าให้ฟัง
แจมเปิ้นมาแล้ว
ไก่ จะจวนแจมันไปไหนเหมาะ
เออ ไก่บ่ได้จวนเจ้าแจมแจมเป็นคนบอกว่าไก่มาห้าไปย่า
ตัวจะไปมาอู้แจมมันอ่านหนังสืออยู่ดีๆแล้วตัวก็มาจวนมันไปแอวไอ้กะ
แม่
แจม
แม่บ่ต้องไปว่าฮื้อไกลมันนะ และแม่ก็บ่ต้องเป็นห่วงเน้อน้องแค่แค่อยากกินชานมไข่มุกบ่ได้ ไกด์อ่ะมันเป็นกระเทย ป้าจายหันหน้าก็สะดุ้งแล้ว ป้าจายกลัวเมียตายเขาต้องบอกใกล้น้องเขาหรอก
แจม
แจมลูกแม่ แม่หูกะว่าลูกกับบะมีอย่างหรอก แต่คนอื่นน่ะบันแน่
โห ป้า หันไก่แต่งตัวจะเอี้ย แต่ไก่กับเจ้าคนสลิดนะเจ้า
ตัวจะไปมาอู้ ดูแต่งตัวละคนอื่นปั้นทำกันจีที่ไหนฮั่นโอ้ยเหมือนบ้านเหมือนเมือง
แม่ แม่บ่ท่าไปวางคือไกลมันนะเอ็นดูมันนะแม่เน้อ
แจม แม่หูกับว่าลูกอะเป็นคนจิตใจดี ไปเถอะลูก อ่านหนังสือหน้ากาจะเครียดบ่ได้นะลูกนะ
เจ้าแม่น้องไปกันเน้อ ไปไกลป้า
ไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า จอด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 
จอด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  มานี่เนาะ
แจมอย่างตัวยาจะอี้ตัวเนี่ย ตัวแค่แอวอ่ะยังบอกบอกแม่ตัวดีๆแล้วแม่ตัวก็มาด่าไปมาว่าจนตัวแอวว่ะ
โอ้ยตัวของหูอยู่ว่าแม่เปิ้ลน่ะเป็นคนจะได้ถ้าบอกดีๆแล้วมันจะได้แอลกะ เขาก็เลยต้องใจวิธีนี้ มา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 เอารถมาเดี๋ยวเปิ้ลน่ะซิ่งเอง
เอออ่ะ มันตึงอย่างวอกแต่แต่เนาะใครให้แม่มันมาหันว่าลูกสาวเพื่อนนะสลิดมักใด
โอ้ย ไม่เอาไม่พูดไปเอาไปแอลกันดีกว่า
ไป let's go
แม่หลวงแล้วแม่หลวงหูได้ใดอ่ะ
เฮ้ยจะได้จะบอกหูป้าก็ใกล้นะกะมันมาปรึกษาตลอดอะว่าจะบอกคือป้าหู้ว่าไอ้แจมมันเป็นยังไงแม่หลวงนะเป็นคนบอกมันว่าบัดถ้าไปอู้คือแม่เปิ้นฟังแม่เปิ้นตึงบัดเจียเปิ้นตึงว่าลูกเปิ้นนี่ดี แม่หลวงก็เลยบอกว่าคือป้าซอยน่ะหู้หันเอาคนเดียวเตอว่าลูกตัวเก่าเป็นจะได้อะ
อืมป้าซอยก็มีหูได้อย่างว่าไผ่กันแน่จะเลี้ยงลูกบดีน่ะ
แล้วที่ลูกตัวมาหับลูกเปิ้นไปแอวฮะเหรอ โอ้ย
ไก่บ่ได้เป็นคนจวนแจมหนาเจมอ่ะมันเขไก่ไปฮับเนอะถ้าไก่ว่าบ่ไปบ่ไปต้องลูกเจ้าอ่ะมาตาหันเข้าฮือแม่เจมก็บ่ยอมจ้างไก่ไก่ใครได้สตางไงก็เลยจำเป็นได้ไปนะก้า แล้วเป็นว่าบ่เดียวเนี่ยมาปิกบ้านมาเตอกาแจมเนี่ย
นานเตอะปะซอย ลูกฉันเป็นคนดีมันเป็นจะอี้แล้วนะ
จอดเนี้ยจอดเนี้ยจอดเนี้ย ไปถ้าไปส่งบ้านอะเดี๋ยวแม่จะหัน เฮเนอร์บ๊ายบายขับรถดีๆนะ
แจมไปกันนะ
ไอ้แจม
แม่ แล้วมาอยู่อย่างบ้านแม่หลวงเจ้าจีนี่น่ะ
มานี่เลยตัวดีขอเลี้ยวหูสักกำละ
สองแม่ลูก ไล่กันลงคะนาไปพูดล่ะ วันนี้นะมาได้กินข้าวง่ายแน่สองคนนี่นะ
อืมป้าซอย ก็มีหูละเนาะ ว่าให้กาลูกเปิ้นบ่พ่อลูกตัว
แต่ละไอ้อย่างบดีนะก็ว่าให้กะไก่เนี่ย ไก่นี่นะตึ้งบดีสักอย่างเนาะ
<laughs>